กล้องมาลงตะแกรงนี้
เดี๋ยวรีวิวแล้ว
แล้วมันก็ไหล ไหลจากนี่ ไหลไหลจากนี่มาเข้านี่
นี่ ผู้เชี่ยวชาญ
นี่ ไหลจากนี่มาเข้านี่
แล้วก็ร่อนออกมา
เออเข้านี่ก่อนดิ เข้าอันนี้อันนี้ก็ลังออกมาเข้าโม่นี้
อ๋อมันมันมันทำงานสองครั้งงี้เหรอบทสองครั้งงี้เหรอ
อ่า อีนนนนกล้องลงมานี่
อ๋อ
ลงมานี่แล้ววิ่งเข้านี่
อ๋อ
วิ่งเข้านี่ลงมาช่องนี้นะนี่เห็นไหม
นี่
ลงมาช่องนี้มาเข้าอันนี้ มาเข้าอันนี้อันนี้ลังเข้าไปไปอันโน้น
อ๋อไปไปบดอีกครั้งนึง
อ่า
อ๋อ
พอหมดเรียบร้อยแล้วก็ลงมาช่องนี้ นี่
ได้ได้ข้าวแล้วตอนนี้
อ่าลงช่องนี้แล้วก็มาออกนี่เป็นข้าวสาร ไปเปลี่ยนก็ล่อนลงใต้ท้องมาออกนี่ นี่เป็นไปเปลี่ยน
อ๋ออะไรมันจะรู้ได้ไงว่าไหนข้าวสารอันไหนเข้าไปมันมันมันลอดรูเหรอได้ไง
ก็ทำรูแยกกันเข้าไว้เนี่ย อีนี่รูเข้ากล้องเนี่ย
เออ
นี่รูเข้ากล้อง เข้ากล้องมันจะล่อนตะแกรงนี้
อ๋อ อ๋อ
มันจะออกนี่อะออกจากนี่มา
อ๋อมันจะไม่ทะลุใช่ไหม
อ่าออกมาแล้วก็มาล่อนออกตะแกรงนี้
อ๋อรูตะแกรงนี่มันต่างกันที
ต่างกัน
อ๋อ
ทางล่างมันเป็นตัวล่อนลำเบอร์หก
นี่เจ้าบอกแล้วเนี่ย
ทางล่างมันเป็นล่อนลำเบอร์หก บนนี่เป็นการล่อนข้าวสารก็ไปเปลี่ยน
อ๋อ
แยกไปเปลี่ยน
อืม ไปเปลี่ยน
อ่าไปเปลี่ยนตกไปที่ตะแกรงล่าง
นี่ครับ
เบอร์หกมันไปเปลี่ยนก็มาออกนี่
อ๋อ
ลำก็ไปออกโน่น
อ๋อแยกคัดแยก
อ่าลำไปออกโน่นนี่พอเป็นข้าวสารแล้วมันลงช่องนี้ ลงช่องนี้แล้วก็มาออกนี่ให้พัดลมดูด เอาแกบออก
อ๋อนี่ครับ ถ้าเข้าใจมันก็ไม่ยากนะ นี่ครับเจ้าบิวเขา
ตัดออกแล้วเดี๋ยว
นะ
ตัดออกแล้ว
ตัดออกเหลือข้างเดียว อีกข้างกิรี
เออเออเออ
แต่งแต่งซิ่งครับ
ตัดอันกลางอันเดียวอันริมนู้นอันริมเดียวพอ
เดี๋ยวสีโชว์เลยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนั่นก่อน
อืม
อ๋ออย่าเอาไว้ยิงไว้ตัดไว้เกียร์อยู่นู่น
โอ้
เหี้ย
โอ้ผิด
เออเกียร์นิดเดียวมันเป็น
ผิดผิดระบบ
เออนั่นแหละ
สะเก็ดมันเป็นสะเก็ดติดไอ้นั้นติดถุงปุ๋ยแป๊บแป๊บแป๊บอยู่
เหี้ย
ติดถุงปุ๋ยแป๊บ
เดี๋ยว รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวกำลังแก้ไขอยู่ ตัดออกครับลมมัน ลมมันดูดลมมันแรง นี่อะไรนี่แหละ
ติดถุงปุ๋ยแป๊บแป๊บ
ตัดออกอันนี้ให้ลมให้ลมมันแรงใช่ไหม ตัดตัดให้ลมแรงครับ เกียร์เกียร์ โอเคเดี๋ยวดูตอนสี่ครับ